แล้วคนที่ริมน้ำเมื่อกี้นี่คือก็อยู่หลังเรา น่าจะอยู่ที่ประตูนี้โอ้ย ชิบหายละ โดนเห็นตัว แล้วก็ร่วงครับเอาดิ แล้วก็ร่วงป้ายแล้วก็ได้มาละศพหนึ่ง แต่ก็งานเข้าละ เรายิงไปนี่คือมีคนเห็นเราเลยเนี่ย เดี๋ยวมาปั๊มยาแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่ารุ่นใหญ่นี่คือใจต้องนิ่งครับเราอย่าไปหวั่น มา แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นคือเราเพิ่งโหลดมาสองชั่วโมงไง นี่ โอ้ย เอาดิ ฟึบ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็มาลองตัวเกมนี้สักหน่อยนะเห็นว่ามันเพิ่งเปิดใหม่เนี่ย และดูดิ อันนี้คือเป็นของเก่าหมดเลยอะ แต่ว่ามันเพิ่งแบบเอาเข้ามาในตัวเกมนี้เนี่ย อันนี้มันก็เป็นตัวเกมแยกครับ และมันก็ใช้สเปคน้อยนะ และเราก็จะใช้ ไอ ดี ที่เราเล่นนี่คือก็อ่ามันใช้ไม่ได้ด้วยครับแล้วก็ต้องสร้างตัวใหม่ อันนี้คือผมสร้างตัวใหม่เลยอันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเลยครับ และดูดิ ในเกมนี่คือมันขายของแบบว่า ของแปลกๆเลยมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย นี่ ตามนี้ครับบอกเลยว่ามั่วจริง อันนี้ไม่รู้ว่าผมต้องหาแต้มจากไหนเนี่ยไอ้พวกอ่าตั๋วปืนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ มันก็มีชุดให้เราแลกนะ แล้วก็มีแบบชุดสวยๆเลย แล้วก็เรามาเล่นฟรีไงอันนี้คือแบบเพิ่งโหลดมาเลย นี่ และดูดิอันนี้คือแบบปืนแปลกๆอ่ะ ปืนที่แบบว่าเราก็ว่าจะได้นี่คือมันหายากไง แต่นี่คือเราหาแลกง่ายๆอ่ะ แล้วก็หลายชุดเลยปะส่วนพวกชุดนี่คือเราก็เอาไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพรสวรรค์เนี่ยดูดิ มันก็มีพรสวรรค์ด้วยนะ แต่ก็ผมว่ามันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเจออ่ะคนที่มีพรสวรรค์เนี่ยเพราะว่า เป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาใหม่และคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยเติมนะ มาลองหาเซิร์ฟเล่นดู นี่ ตอนนี้เซิร์ฟที่ผมเล่นได้ก็มีแค่เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับเป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ละกันครับ ping น้อยเนี่ย แล้วก็จะไปเซิร์ฟอื่นไม่ได้ด้วยเนี่ยก็ อาจจะต้องเล่นถึงสองร้อยชั่วโมงอะเหมือนเดิม มา เดี๋ยวมาหาสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลงฟาร์มกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับวันนี้เนี่ย มาละ ตอนนี้ก็ได้เซิร์ฟเลยครับ โอ้ย นี่คืออะไรวะเนี่ย ผู้เล่นอันตรายอยู่แถวนี้ ถามจริง คือเดี๋ยวนี้มันแจ้งเตือนอย่างนี้แล้วหรอ ผมไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่นานนะหรือว่ามันเป็นเฉพาะแค่ตัวเกมนี้เนี่ย ดูดิ ใน minimap มันก็จะเห็นครับว่าคนอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ก็เหมือนเดิมเลยก็ไปหาการ์ดเขียวก่อน แล้วก็มาเข้าในปั๊มน้ำมันเลย ของ drop ก็ทั่วไปนะ มันก็เหมือนเดิมอะ แล้วก็น่าจะฟาร์มง่าย แต่ว่าที่ยากคือ ผมแบบไม่ได้เข้าเกมในมือถือนี่คือนานมากอะ แล้วก็ตอนนี้คือเพิ่งโหลดมาเลย มาดูครับว่าจะเล่นได้ปะ ได้การ์ดเขียวมาแล้ว โอ้โห แต่ก็เก็บตายว่ะ นี่แป๊บหนึ่ง แล้วผีมันก็ตบแรงไปอะ วะ บอกเลยว่าผมยับแน่วันนี้เนี่ย ไม่ได้เล่นเกมในมือถือนาน ผมว่าเดือนหนึ่งได้ละ มาทำบ้านก่อนแล้วกัน อันนี้คือมันก็เหมือนเดิมครับ ที่เราทำ quest แล้วก็ได้ปืนลูกซองมาเนี่ย และเราก็อาจจะได้ระเบิดมานะ แต่มันก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับครับ คงแบบหา raid ไม่ได้เนี่ย แต่ก็ยิงเล่นก่อนแล้วกัน แล้วก็หาล่าทั่วไป นี่ วันนี้ก็คงไม่ได้ล่านะ อาจจะเป็นแบบ อ่า เราไปให้คนอื่นล่ามากกว่า เพราะว่าเราก็เป็นผู้เล่นใหม่เลย ทำบ้านแป๊บ นี่ดูดิ แล้วก็จะได้เตียงมาเหมือนเดิม มาตอนนี้ก็พร้อมลุย แล้วก็มีของแล้ว ตอนนี้ก็ได้เป็นลูกซอง อ่า ไม่ใช่ลูกซองแฝดดิ เป็นลูกซองลำกล้องเดี่ยวนะ แต่ก็มันผูกมัดด้วยครับ เดี๋ยวนี้ในเซิร์ฟหลักมันก็ไม่ผูกมัดเลยนะ อย่างเงี้ยสวยเลย แล้วก็น่าจะตายง่ายอะ ผมเล่นในมือถือเนี่ย มาลองดูครับ เดี๋ยวไปล่าหน่อย ไป ตอนนี้ผมทำบ้านที่ไอ้นี่ครับ airport นะ และมันก็มีการ์ดฟ้า แล้วก็การ์ดม่วง เดี๋ยวไปท่าเรือดีกว่านะ แล้วก็น่าจะมีการ์ดเขียวเนี่ย เฮ้ย ผู้เล่นอันตรายครับมาละ นี่ แล้วดูใน minimap ครับ มันก็จะมีจุดสีแดงเนี่ย คนอยู่แถวนี้ใช่ปะเฮ้ย เห็นแล้ว และจังหวะนี้ครับ และนี่คือคนแรกของวันนี้ เฟิบ ปัง เฮ้ย เม็ดเดียวร่วง แต่ว่าของไม่ตกว่ะ มันอาจจะไม่มีของก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟอาจากอันดับครับ มันก็ของจะสุ่ม drop นะ มา และนี่ก็คือห้องแรกของเราก็เป็นห้องเขียว มีของเป้า แล้วก็ไม่มีกล่องปืน แล้วก็เปิดไป ถือว่าของฟรี เฟิร์บ เดี๋ยวมาดูของว่าจะ drop ดีเปล่า นี่ครับเหมือนเดิม มาแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่มีหน้ากากด้วยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ปืนนะ แล้วก็มีแค่ลูกซองเช่นเคย เดี๋ยวไปดูถ้ำล่างครับ เผื่อว่าจะเจอของดีๆมาเนี่ย อันนี้ก็หน้ากากสองก็ต้องการเนี่ย แล้วก็มีแค่หน้ากากหนึ่งเอง ไปไหนก็ลำบากนะ ตอนนี้มีคนฟาร์มแล้วว่ะ ใครมาฟาร์มมาเนี่ย เฮ้ย และมีคนอยู่ข้างล่างครับ ถามจริง ปัง โอ้ย ชิบหายละ damage ไม่ขึ้น แล้วก็โดนครับ เอาดิ อุ้ย ร่วง สวย โอ้โห เมื่อกี้นี่คือเม็ดแรกครับ damage ไอ้นี่คือ damage ไม่เข้าอะ แล้วก็ร่วงป้าย และเราได้ปืนกลเบามาว่ะ สวย ของดี เกือบแล้วไงครับ เมื่อกี้เกือบตายเลย โอ้โห สายยิงนี่คือ damage ไม่ขึ้นอะ แล้วก็มาละ เราได้กลเบามาแล้วครับ เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บหนึ่งเกือบตายเลย มา แล้วก็ไปหาล่าต่อ แต่นี่ก็ได้ปืนมาละ แต่เราก็ยังไม่มี scope ครับ อาจจะยิงยากเช่นเคย แต่ก็น่าจะดีกว่าลูกซองอะ แล้วก็ยิงระยะไกลได้ มา จังหวะนี้คือเราก็ต้องพุ่งไปแล้ววะ ฟาร์มน้ำมันเลย นี่ เดี๋ยวมาลองดีดตัวสักหน่อย เปิบ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปไบโอครับ แล้วก็ ต้องบินไปทางนี้เนี่ย และก็พุ่งไป นี่ ในเซิร์ฟนี้คือผมว่าคนน่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่า ตอนที่เข้ามาเมื่อกี้ก็เห็นมีฟีดคิวแล้วก็มีคนใช้ฟาร์มาเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมาลองหากัน หรือว่าผมจะยิงได้เปล่า เล่นมานี่คือยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยอะผมว่านี่จะโดนตบยับอะ แต่ก็เราก็ต้องลองเลยปะ มา จังหวะนี้ก็วิ่งยาวๆ แล้วก็ไปไบโอกัน ในบ้านนี้มีคนว่ะ จะลงมาปะ แล้วตอนนี้คือมันก็ raid ไม่ได้ด้วยนะ ถ้า raid ได้น่าจะสวยอะ ดูดิ ฝั่งนี้เป็นแค่ประตูแบบประตูไม้เองเนี่ย แต่ว่าก็เจาะไม่ได้นะ แต่ก็ปล่อยไป เหลือแค่ให้มันลงมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะลงมาเปล่า มาไหม เฟิบโอ้ย แล้วเราก็เปิดประตูได้นะ เดี๋ยวมันน่าจะหลอนชัวร์ว่าใครเปิดประตูเนี่ย นี่ไง ว่าผมว่ามันก็คงแบบไม่น่าจะลงละ เราก็ไปดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นคนแวบๆ มันวิ่งอยู่แถวนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าหายไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง โอ้ย แล้วมันเจ็บแล้วนะ แต่ผมก็เจ็บด้วย มา โอ้โห แล้วผมร่วงก่อนน่ะ โอ้โห เกินไป อันนี้มีสโคปปะเนี่ย ยังเจ็บเกิน แต่มันก็เกือบตายนะ แต่ก็ดีครับที่ปืนกลเบาเรานี่คือมันยังไม่ตกนะปืนนี่คือตกแค่หมวกไอ้นี่เนี่ย หมวกกระดูกแล้วเป็นเป็นเตานะ นี่ แต่ปืนก็ยังติดมือเรา ปะยังถือว่าให้เล่นอยู่ เอาหน้ากากหน่อยละกันเฟิบ และบอกเลยครับว่าตอนนี้เราก็มียูซี่แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ได้ล่าเต็มพิกัดหน่อย นี่ ข้างหน้าเราครับ มันวิ่งไปแบบไม่สนใจโลกเลย อย่างนี้ต้องจัดสักหน่อย ไล่ก็ร่วงป้าย โป้ง และก็ โอ้โห ดรอปอะไรมาเนี่ย วะ อันนี้คือผมบอกเลยว่ามันโคตรโกงอ่ะ ดูดิ มันก็จะแจ้งเตือนมาว่าแถวเราก็จะมีคนนะ โกงจริง เห็นปะ มันล่อเรา ล่อขนาดนี้แล้วก็ต้องไปสักหน่อย และก็ร่วงป้ายหมายถึงว่าจะ drop เป้ายูซี่มันเนี่ย ยับป้าง โอ้ย โอ้โห สวย มาว่ะ แล้วไอ้นี่คือ มาหมอบทำอะไรตรงนี้เนี่ย เชิบ มีของเปล่า โอ้โห และเราก็ได้การ์ดม่วงมาครับ แล้วมันนอนทำอะไรวะตรงนี้เนี่ย แล้วของเต็มตัว มา เดี๋ยวไปหาเปิดแล้วกันครับ ไหนๆเราก็ได้มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ของเต็มตัวว่ะ และมีคนนอนครับบ้าง แล้วก็โดดยิง ปึ๊บ แต่ถึงเรายิงไปแล้วก็ไม่ได้ของนะแต่ก็ยิงไปนี่ไง แล้วก็มาป่วนชาวบ้านเนี่ย เอาไม้ เฟิบ นี่โดดได้ปั้งโอเค วะ แล้วก็ยิงไปงั้นแหละครับไม่ได้ของนะมันก็อยู่ในบ้านเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้มีเสียงปืน หรือว่า นี่ อย่างนี้คือมันก็อยู่ในอุโมงค์ชัวร์ แล้วก็มาดักเลย เดี๋ยวต้องขึ้นมาครับ อย่างนี้ลงเลยดีกว่า โอ้ย โอเคแล้วก็ร่วงไปโอ้โห แล้วผิวเยอะ ยิงบ้าย โอ้โห และปืนก็ไม่ drop มานะแต่ก็ให้กระสุนมาร้อยหนึ่ง ถามจริง วะ ไปดีกว่าครับ โอ้โห แล้วระเบิดทีนี้คือเกือบตายอ่ะเมื่อกี้นี่คืออุตส่าห์กลิ้งหนีเลยนะ มาเดี๋ยวมาเก็บของครับแต่ได้ของเต็มตัวดูดิ แล้วก็มีปืนใช้แล้วตอนนี้เนี่ย มียูซี่มีกลเบา แต่ก็ใช้ยูซี่ดีกว่านะเพราะว่า เราก็ไม่มีพรด้วยเนี่ยมันก็จะยิงเบามากถ้าเป็นกลเบาเนี่ยอย่างน้อยยูซี่มันก็รูดไวอยู่นะแล้วก็ใช้เลย โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย โอ้ยโดนเปิดละโอ้โหหลังมา ตอนนี้ร่วงไปแล้วหนึ่งครับเอาดิ ข้างหน้าเราตัวหนึ่งเดี๋ยวซ้ำก่อนเลย โอ้ย เอาเพื่อและเราร่วงของจริงว่ะ มันได้ขีดโดนสองทางเลยโอ้โห แต่เราบ้านเราใกล้โอ้โห แล้วเตียงคือยังเกิดไม่ได้อ่ะจะทันปะเนี่ย แต่ปืนเราไม่ตกนะดีมากอ่ะ อันนี้คือไม่รู้ว่าพวกมันหายไปไหนละ ใน minimap นี่คือหายไปแล้วว่ะ เสียดายไม่ได้จะขี่จักรยานแล้วก็ไปไหนเลยเนี่ย เอาเรื่องว่ะแต่มันก็สองสามตัวเลย ตอนนี้ในบ้านมันเห็นผมละ และมันก็ตัวเดียว แล้วก็เราออกมานะ เฮ้ย มีต่อพื้น มาเปิดประตูมาละ เฮ้ย แล้วลากป้อมลูกซองมา แต่ก็มันออกมาละ แสดงว่ามันพร้อมบวกเลยใช่ปะลากป้อมมาเนี่ย แล้วก็สู้ครับมาดิ โอ้ยแล้วก็ร่วงไปเอาดิ มันต้องอย่างนี้ นี่ไง โอเค โอ้โหแล้วก็ได้หมวกเหล็กมานะแต่ก็ไม่ได้ปืนน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เล่นต่อ บอกเลยว่าอยู่ยาวงานนี้กินนิ่มอ่ะ ยาวๆครับ ปั๊มยาแป๊บหนึ่ง แล้วก็โผล่ตัวให้มันเห็นเลยว่าเราอยู่นี่เนี่ย เพราะว่าเรายูซี่ครับแล้วก็ต้องรอมันมาใกล้ๆ ใส่หมวกเหล็กเลย มาละ โอ้ย โอเคโอ้ย แล้วผมเกือบตายอะ เมื่อกี้คือยิงพลาดอะแต่ก็ได้มา หลายรอบนี้คือ drop โคตรเยอะอะเมื่อกี้ผมได้กางเกงเหล็กมาเลยก็ได้ยูซี่กระบอกหนึ่งเลยก็ได้กลบากระบอกหนึ่ง เอาเรื่อง แต่ว่าผมเกือบตาย ปั๊มยาแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าอยู่ยาวๆ แล้วก็ตอนนี้คือยาหมดเลยนะ แล้วก็ต้องไปเลยครับ แต่ก่อนไปนี่คือเราก็ต้องยิงมันก่อนนะ แล้วก็ร่วงป้าย โอเค อยู่ต่อนี่คือผมว่าผมตายเพราะว่ากระสุนก็น้อย แล้วยาก็หมดเลยนะ ได้เวลากลับแล้วครับ งานนี้ก็วิ่งยาวเมื่อกี้เราก็ได้ปืนมาอยู่นะก็ถือว่า อ่าได้ต่อยอดครับได้ปืนมา ไป เดี๋ยวกลับบ้านเลยก็อยู่บ้านยาวเลยแล้วก็ รอเวลาที่ AirDrop ตกนะแล้วเราก็ค่อยไปนัวครับตอนนี้ก็มีของเล่นละ น่าจะนัววันนี้เนี่ย แล้วก็ถึงบ้านเรา และบ้านเราก็เอาแค่นี้พอเนี่ยเพราะว่า มันก็เรทไม่ได้วันนี้เนี่ยมันก็ต้องรอเวลาเปิดก่อนนะ มาตอนนี้ก็พร้อมครับดูของในตัวผมดิ บอกเลยว่าพร้อมจริงตอนนี้ก็เตรียมมาละ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแคมป์ด้วยครับดูดิ เพราะว่า อย่างนี้ผมว่าผมก็ต้องตายอ่ะเพราะว่า เมื่อกี้ก็เจอคนแบบว่ามันวิ่งหลายคนอ่ะสองสามคนแล้วเรามาคนเดียวเนี่ย แล้วก็ไม่มีพรเท่ากันด้วยนะงานยากเลย ไป มาละ แล้วเดี๋ยวก็อ่า airdrop ตกมาเลยนะแต่ก็ตกที่ไอ้นี่เนี่ย ตกที่เกาะ วะแล้วก็ปั่นไปยาวๆ แต่ในเซิร์ฟนี้เหมือนกับว่าจะมีคนมีพรอยู่นิดนึงนะ แต่เราคือแบบเพิ่งสมัครมาไงยากเลย มาแล้วจ้า แล้วก็เอาแคมป์ตรงนี้เลย เฟิร์บ เดี๋ยวมาทำแคมป์แป๊บนึงครับ มาแล้วก็เก็บปืนสำรองเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็ใช้ปืนยูซี่แล้วก็ปืนกลเบากระบอกหนึ่ง แล้วก็น่าจะไหวอยู่ แล้วก็ต้องลองเลยป่ะ ผมบอกเลยครับว่าคนที่มาเล่นเกมนี้นี่คือมันก็ผ่านเกมแรกมาแล้วมันก็ตึงๆกันนะ โอ้โห และถามจริง มันต้อนรับกันอย่างนี้เลยเหรอ ตรงนี้คือสามชื่อครับแล้วดูใน minimap ดิ ไอ้นี่คือมันพวกกันนี่หว่า โอ้โหนัวแน่ และมันเดินสามคน และสภาพเราครับมาคนเดียวและเพิ่งโหลดมานี่คือยังไม่ถึงแบบ สองสาม ชั่วโมงเลย เราได้นัวละ มา ตอนนี้คือมีคนใหม่มาดูดิ มันกำลังวิ่งเข้าไปครับ แต่ว่าในเมืองตอนนี้ก็มีสี่ชื่อนะ มันก็ใน minimap ก็อ่าสี่จุดนะน่าจะสี่คน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือสามคนเมื่อกี้ก็พวกเดียวกันเนี่ย แต่ก็มีคนมาใหม่แล้วหนึ่ง แล้วก็ที่ริมน้ำนี่คือก็มีอีกคนหนึ่งนะ บอกเลยว่าเดือดแน่ครับจังหวะนี้ก็ห้าหกคนนะ มา เดี๋ยวมาดูว่าศึกนี้คือใครจะ เอ็ม วี พี ใครเป็นผู้รอดชีวิตก็จะชนะไป และบอกเลยว่าปืนสำรองผมนี่คือมีโคตรเยอะ เราตายแล้วก็มาใหม่ได้ โอเค แล้วคนที่ริมน้ำเมื่อกี้นี่คือก็อยู่หลังเรา น่าจะอยู่ที่ประตูนี้โอ้ย ชิบหายละ โดนเห็นตัว แล้วก็ร่วงครับเอาดิ แล้วก็ร่วงป้ายแล้วก็ได้มาละศพหนึ่ง แต่ก็งานเข้าละ เรายิงไปนี่คือมีคนเห็นเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาปั๊มยาแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่ารุ่นใหญ่นี่คือใจต้องนิ่งครับเราอย่าไปหวั่น มา แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นคือเราเพิ่งโหลดมาสองชั่วโมงไง นี่ โอ้ย เอาดิ ฟึบ แล้วก็ร่วงครับเอาดิโอ้ย แล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ยแล้วก็ร่วงไป และข้างหน้านี่คือโคตรนัว แต่เราก็นัวไม่แพ้กันผมเก็บมาแล้วสองศพเนี่ย เกินไปแล้วพวกมันก็ยิงกันอยู่นะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่คนเนี่ย เดี๋ยวมาปั๊มยาแป๊บหนึ่งและมีคนมาใหม่นะ ดูที่ริมน้ำนี่คือมาอีกคนหนึ่ง เดือดแน่ ตอนนี้ข้างหน้าเราครับ เห็นละโอ้ย และร่วงหนึ่งครับเอาดิ และมีเพื่อนด้วยนะแล้วก็ซ้ำก่อนแล้วกัน และก็ร่วงป้าย เราได้มาแล้วหนึ่ง บอกเลยว่าที่เกาะนี่คือผมได้มาแล้วสามศพอ่ะโอ้ย มาละ นี่ไง รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งครับเราอย่าไปหวั่น เดี๋ยวจะเพิ่งโหลดมาไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงนี่คือเราก็เอาสุดนะ นี่ ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นในมือถือนี่คือเดือนหนึ่งได้อะจากที่แบบว่าคอมพังแล้วก็ไปโหลดมาล่าสุดเนี่ย โอ้ย จักรยานนี่คือวนเวียนอยู่แถวนี้ และคนที่ผมยิงไปเมื่อกี้ก็น่าจะโดนเก็บของไปละ แล้วก็เรียบร้อยครับของหายแล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็โอ้ยมาแล้ว และก็ร่วงป้ายเอาดิ ร่วงไปพ่อหนุ่ม แล้วก็ของไม่ drop ว่ะ มาเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งตามแล้วตอนนี้ก็ เหลืออยู่ข้างหน้าเรา ผมบอกเลยว่าถ้าผมยิงได้นี่คือผมน่าจะ เอ็ม วี พี อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่โคตรเยอะอะ ข้างหน้าเราครับคนเดียว แล้วก็ต้องวิ่งสายอย่างเดียว มา ไอตัวนี้คือผมว่าฟาร์มาสชัวร์เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีเห็นแบบมีชื่อฟาร์มาสยิงนะ ข้างหน้าเรา ไป แล้วก็โดดไปแบบเนียนๆ มา อยู่ข้างหน้านี้เลยครับ ดูใน minimap นี่คือเราแทบจะจูบกันแล้วดูดิ ตัวติดกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้ว ฟึบ และก็ร่วงไปครับเอาดิเฮ้ย โอ้โห เก็บมาและนี่คือของ airdrop เมื่อกี้เนี่ยเราได้มาแล้ว แต่ก็ในตัวมันก็มีฟาร์มาร์ด้วยเราได้มา เอาเรื่อง แล้วมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยผมเพิ่งโหลดมาก็ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงเองนะ จากที่แบบว่าได้เล่นในมือถือนี่คือเดือนหนึ่งได้อะแต่เรายังได้ว่ะ เอาเรื่องจริง ว่ะ แล้วก็มีจักรยานอยู่ครับ ไปละจ้าปั่นกลับบ้านยาวๆนี่แต่มันก็ดีครับที่แบบว่าคนในเซิร์ฟนี่คือแบบ อ่าเป็นแบบพรผู้เล่นใหม่ทุกคนนะ แต่ละคนก็ถ้ามีพรก็อาจจะมีแค่นิดเดียวแต่ก็อาจจะแบบเท่าๆกันแล้วก็พอยิงได้อะ หลังจากนี้เราก็ ต้องว่ายน้ำกลับละ ผมว่าน่าจะพอมีแบบมีคนดักอยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องลองดู แต่ก็ไม่เป็นไรครับถึงเราตายไปแต่ว่า อ่าของในเซิร์ฟนี่มันก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะ มันอาจจะแบบจะตกนิดเดียว เดี๋ยวเจอคนที่คิวผมจะวิ่งไปบวกเลยเราอย่าไปกลัว และมันมาจริง อันนี้คือข้างหน้าเราครับดูดิ ว้าว โอ้ยโอ้โหแล้วผมร่วงว่ะ ร่วงโคตรไว เอาเรื่อง ไป แล้วก็โอ้โหย และของ drop นี่โคตรน้อยอ่ะเป็นลูกซองแฝดนะดีจัดอ่ะ แล้วก็ได้ของมาเต็มตัวแต่ก็ดีครับที่เราตายเนี่ยเราจะได้ warp กลับบ้านมาอย่างไว ดูดิ เมื่อกี้เหมือนกับว่าจะมีหมวกเหล็กที่ตกไปด้วยนะแต่ก็เป็นลูกซองแฝดด้วย นี่ มาดูของเราครับที่ผมเล่นวันนี้เนี่ยก็ อ่าเล่นประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงครับนี่เล่นแค่นี้จริง โหลดมาก็อ่าทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลย แต่ก็ตามนี้เลยก็พอหายิงหาล่าได้ดูอยู่นะ นัวอยู่ครับวันนี้เนี่ย ไปแล้วก็วันนี้แค่นี้ดีกว่าครับสำหรับเกม Last ของ Lite ก็แค่นี้เวลาก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ